สวัสดีครับ สวัสดีมนุษย์โลกทั้งหลาย สวัสดีชาวไทยชาวต่างชาติครับ กลับมาแล้วครับทุกคน ผมกลับมาแล้วครับ มันมีอาการมึนๆงงๆกับชีวิตครับ เจอพายุเข้าครับชีวิตเจอพายุเข้าก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ท่านที่ติดตามดูอยู่แล้วก็อยู่หายไปยังไม่เลิกนะครับ ผมไม่เลิก ผมบอกแล้วผมไม่เลิก แต่ว่าก็มีปัญหาก็ต้องจัดการปัญหาก่อนนะครับ ใจไม่พร้อมผมก็ไม่ทำนะครับอ่ะอันนี้ผมพร้อมนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์เอ้ยไม่ใช่ดิ วันนี้เป็นวันพุธนะวันพุธที่สิบแปดเราจะมาเริ่มดูไพ่ของคนเกิดวันพุธนะครับว่าเป็นอย่างไรนะอย่างน้อยผมก็เปลี่ยนผ้าใหม่เลยนะ <laughs> ดูดีขึ้นเยอะ ไม่หรอกจะได้ไม่งงด้วยไงอ่ะเริ่มนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหมือนชีวิตขาดอะไรไปบางอย่าง ชีวิตไม่เต็ม อะไรที่ไม่ได้ทำ เคยทำแล้วไม่ได้ทำมันก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรไป อ่ะ กลับมาแล้วครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็กราบสวัสดีด้วยครับ ท่านที่ชมอยู่แล้วและชมเป็นประจำหรือไม่ประจำก็เหมือนกันนะครับ กราบสวัสดีและขออภัยที่หายไปกับเดือนนะครับ ไม่ได้ไปช่วยน้ำท่วมครับ บ้านก็ไม่ถูกน้ำท่วมด้วยครับ แต่ชีวิตผมถูกพายุใส่ครับ อ่ะใบที่หนึ่งหนึ่งถ้วยนะครับ สถานการณ์มันเป็นถ้วยมันเป็นไม่บวกไม่ลบนะครับ ขึ้นอยู่กับเรา บางทีก็เกี่ยวกับอารมณ์หรือความคิดนะครับ มันวิตกไม่ถึงขั้นมากมายหรอก อ่ะขึ้นเจ็ดถ้วยด้วย อ่ะมาเสน่ห์ก็มาครับ อ่ะขึ้นแหงครับแหงให้พีชเดชอืมเป็นไง นี่ดีที่สุดของสำรับ อันนี้บัดซบที่สุดของสำรับ ชีวิตอะบางทีมันก็ดีดีบางทีมันก็ห่วยห่วยอะเป็นเรื่องปกติธรรมดาง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายครับ มันก็สลับกันอยู่แค่นี้แหละครับการเงินโคตรดีครับ สี่ถ้วย เป็นด้วย Judgment เนี่ยเห็นไหม วาระ ไพ่ใหญ่มี Hangman The High Priestess The Sun แล้วก็ The Judgment นะครับ ขึ้น Judgment มาก็เหมือนเป็นคำตอบได้แล้ว ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาทั้งหมดอะ นอนนอนกันอย่าลุกขึ้นมาเลย ใช้เวรใช้กรรมได้แล้วเนี่ย เห็นไหมครับ แก้ผ้านี่ไม่ได้ลามกนะ หมายถึงคนไม่มีอะไรติดตัว ไปจนตาย เกิดก็ไม่มีอะไรติดตัวมานะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับท่านในช่วงนี้มันเรื่องของลิขิตเรื่องของชะตาเรื่องของที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนยกตัวอย่างแบบมักง่ายก็เหมือน คุณอยู่เชียงรายเชียงใหม่พิษณุโลกสุโขทัยอะไรที่น้ำมันท่วมอ่ะมันมันเป็นวาระของมันน่ะที่ท่านหลบเลี่ยงไม่ได้กันยาตุลาของทุกปีอ่ะมันจะมีน้ำน้ำมันจะเยอะน้ำมันจะเอ่อพายุมันจะเข้าฝนมันจะตกอ่ะมันเป็นเรื่องปกติ เช่นกันนะครับ เหมือนกันกับชะตาชีวิตเนี้ยนะครับ มาดูภาพรวมนะครับ ภาพรวมดูที่ไพ่ใหญ่เนี่ย ใบแรกเนี่ย Hangman เนี่ย นะครับ ซึ่งหลายคน ไม่เข้าใจไม่รู้นะครับ ว่าไพ่ Hangman มันร้ายขนาดไหนครับมันร้ายกว่าไพ่ Death คนส่วนมากจะคิดว่าไพ่ Death แต่มาร้าย จริงๆไพ่ Death ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะครับ แต่ไพ่ Hangman เนี่ยไพ่ ไพ่ที่เรียกว่าเกิดการสูญเสียนะครับ หรืออ่า ชีวิตมันพลิกมันหักเห เหมือนอยู่ๆแล้วก็ฉับพลันกระทันหันจู่โจมอะครับนั่นแหละครับไพ่ Hangman ยังไงมันก็ต้องมีเสียอะไรบางอย่างนะครับ อย่างน้อยที่สุดอะการที่เราต้องเปลี่ยนตัวเองไปเป็นอีกคนหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่งต้องใช้ชีวิตอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งไปเลย มันก็ มันก็คือไพ่ Hangman นะเพราะมันคือการเปลี่ยน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะฉะนั้น จุดที่ ทำให้เราลำบากใจอึดอัดก็คือการปรับตัวนั่นแหละนะครับเรียกมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งของการสูญเสียเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมองแล้วน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ เพราะว่าไพ่ถ้วยอะ ไพ่ถ้วยส่วนใหญ่เรื่องความรักเรื่องอาหารการกินเรื่องที่พักอาศัยแล้วก็เรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพ Hangman น่ะมันก็โรคเวรโรคกรรมอะครับ โรคที่มันเป็นรักษายากๆอะครับ โดยฉับพลันกระทันหันนะ ไปตรวจอาจไม่เจอ ถ้าท่านจะตรวจอันโดยเฉพาะสุภาพสตรีอะท่านต้องตรวจ ตรงๆอะเต้านมมดลูกท่านอะท่านต้องตรวจแน่ๆอย่างน้อยสองที่ ยืนยันชัดเจนว่ามันเป็นหรือไม่เป็น นี่คือเรื่องจริงนะ ตามสถิติมี ก็ ระวังนะครับ การสูญเสีย สิ่งของเป็นที่รักบุคคลเป็นที่รักอะไรเกิดได้หมดนะครับ อ่ะนะครับ มาดูเรื่องงานนะครับ ไพ่การงานไม่ขึ้น มีคือใบเดียวเด็กถือไม้เท้า ก็คงจะเป็นเรื่องการงานที่ ระยะสั้นนะครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งมีลูกค้าดูเรื่องงานอยู่ อย่างที่บอกอะเป็นงานระยะสั้น เป็นงานที่เคลื่อนที่เคลื่อนไหว เดินทางไม่ได้อยู่ที่นะครับ ถ้าจะดูก็ ไพ่ไม้เท้าขึ้นใบเดียว แต่ไพ่การงาน ไม่ขึ้น มากกว่านี้ ก็ดูที่ไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่ไม่โชคเรื่องการงานอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น มันก็ขึ้นอยู่ว่าท่านทำอาชีพอะไรนะครับ เดอะซันมันก็ได้ทุกอาชีพอะ ไฮพีทเนี่ย ไฮพีทนี่เกี่ยวกับ จากเซนส์จากสัมผัสจากความรู้สึก จาก พรสวรรค์อะไรที่มีอยู่ในตัว เพราะว่าไพ่นี้ดีไซเนอร์นักออกแบบ นักตกแต่งอะไรพวกนี้ ใช้มันสมองออกมานะครับ Hanged Man ก็เป็นอาชีพพิเศษ อาชีพพิเศษ อาชีพที่คนส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยทำหรือบางคนไม่รู้ด้วยว่ามีอาชีพแบบนี้อยู่ด้วยนั่นนะครับ อย่างพวกสายลับสายสืบจรชน พวกนักตรวจสอบพวกอะไรพวกนี้เออ ถ้ามัน แย่ๆบัดซบ <laughs> ก็พวกเก็บขยะ เก็บของเก่าอะไรพวกนี้อืมเป็นสัปเหร่อเป็นอะไรเงี้ยนะคือไพ่ Hanged Man นะครับ Judgment คือ บอกอาชีพไม่ได้ครับ อาชีพเกี่ยวกับเรื่องสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือชาวโลกอะไรครับ ไพ่ Judgment นะครับ แล้วก็เนี่ย เจ็ดถ้วยไพ่ความสวยความงามอ่าอันนี้ย้อนยุคอดีตอืม อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ถ้าเป็นอาชีพก็เรื่องของ ของที่มันหรูหราราคาแพงๆครับเนี่ยคือไพ่เก้าเหรียญนะครับ อ่ะเรื่องการเงินการเงินก็ถือว่าดีมากนะครับมีเก้าเหรียญนะ แต่ความรักอาจจะไม่ดีนะเนี่ย มันอยู่ที่การชั่งเลือกของเราหรือเปล่าล่ะเออเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ไพ่ความรักถ้วยถ้วยเนี่ยสี่สี่ถ้วยคือยังไม่แน่นอนยังลังเล จะอยู่หรือจะไปดีก่อนเอออย่างเงี้ย ท่านตัดสินใจเอง ดีกว่าให้ดวงชะตามันตัดสินนะครับแต่ว่า แนวโน้มไม่ทางสูญเสียมันมากเพราะว่ามีให้แฮงแมนแล้วมันคู่กับไพ่แปดถ้วยเนี่ยแปดถ้วยในความรักเนี่ยเดินเดินหลังหันหลังออกแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วกูไม่อยู่กับมึงแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ตัดขาดนะ มันไม่ได้ขาดเพราะนั้นการเลือกการที่ต้องจากกันโดยที่ยังมีเยื่อใยยังมีความรักให้กันแม่งทรมานนะทรมานมากกว่าเกลียดกันและเลิกกันนะมันทรมานนะแต่เกลียดกันและเลิกกันนะมันจะเป็นความแค้นด้วย ยังรักกันอยู่ แต่ไปต่อกันไม่ได้นี่เป็นเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกที่ มันน่าเศร้า <laughs> มันน่าเศร้า อ่ะการเงินการงานสุขภาพความรักความรักไปแล้วสุขภาพอ่ะอย่างที่บอกนะไพ่แฮงแมนท้องท้องมดลูกโรคซึมเศร้า โรคอ้วนกินเก่ง แล้วก็ เรื่องของโรคชะตากรรมนะครับ อ่ะ อ่ะนี่คือไพ่โดยภาพรวมนะครับไม่ได้ดูไพ่นาน ก็อาจจะติดติดขัดขัดบ้างนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ ยังเต็มใจดูเหมือนเดิมยังทำช่องนี้เหมือนเดิมนะครับก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมาเร็วๆนี้นะครับสำหรับท่านที่ติดตามครับก็ขอบคุณด้วยนะครับ ผมดูเป็นภาพรวมนะครับผมดูเป็นภาพรวมเพราะฉะนั้นน่ะอ่ามันอาจจะไม่ตรง กับใครทุกๆคนหรอกมันก็จะตรงคนบางคนบางอย่างบางเรื่องบางคนเรื่องงานตรงบางคนเรื่องความรักตรงบางคนเรื่องการเงินตรง บางเรื่องอื่นไม่ตรงเลยหรือบางคนไม่ตรงสักเรื่องเลยก็มีมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมจำเป็นต้องดูภาพใหญ่เป็นภาพรวมนะครับเจาะจงลึกๆไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ดูให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เออ ถ้ามีปัญหาเลยสงสัยก็สอบถามกันได้นะครับก่อนที่จะจากการวันนี้ก็ ขอบพระคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ด้วยแล้วก็ขอบพระคุณท่านที่ติดตามชมรับชมมาตลอดนะครับ ก็กลับมานะครับทำเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้นะครับ มีอะไรสงสัยข้องใจก็ สอบถามมาได้นะครับในช่องแสดงความคิดเห็นไม่ว่าท่านจะถามเรื่องอะไรผมก็ยินดีให้คำปรึกษาท่านหมดแหละ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วง นะ นะเธอจ๋า <laughs> ก่อนจากกันก็ นะครับ ขอกำลังใจจากพวกท่านด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับให้ ช่องมันติดตามคนมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับช่องนี้มันกดไลค์เยอะๆมันก็จะมีคนเยอะมันก็จะสร้างการเติบโตให้ช่องนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมนะครับขึ้นอยู่กับผู้ชมนะครับมีอะไรจะติชมอะไรตักเตือนกันได้ก็ยินดีรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้สวัสดีครับ